สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ในเดือนเมษายนรอบสองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นวันสุดท้าย แค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ ห้า ของปี เผลอแป๊บๆอีกเดือนเดียวก็จะกลางปีแล้วนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวง แต่มีการ move หรือ transit ของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด เจ็ด ครั้ง มันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยขอแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง อี พี แรกพยากรณ์ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ เอ่อ อี พี แรกมันสำคัญตรงที่ว่ามีดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูย้ายราศีครับ ซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่เนาะ แล้วก็เจาะลึกให้สองดาวนี้ไปแล้วด้วย ก็ติดตามถอยหลังไปได้นะครับ เพราะว่า เอ่อผมพยากรณ์ไปให้แล้วเนาะ ก็ไปติดตามกัน ส่วนคลิปนี้ อี พี ที่สองนี้มีความสำคัญคือดาวเสาร์ย้ายราศีครับ จากราศีกุมทับลัคมาจากเรือนวินาศทับลัคไปอยู่เรือนการเงิน ซึ่งจะได้รับผลที่ดีเสียประการใดติดตามกันในคลิปนี้ และวิธีการแก้ไขการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นจะทำยังไงอะไรใดๆ ก็เดี๋ยวจะมีเจาะลึกดาวเสาร์ อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็หลังจากครบ สิบสอง ราศีใน อี พี ที่สอง นี้นะครับ ก็ติดตามดาวเสาร์เจาะลึกกันได้เลยครับ ผู้ที่เกิดราศีกุมดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนากุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศี กุมตรงนี้มีดาวราหูกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดแล้วเนาะในในในการพยากรณ์ตรงนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวราหูกุมลักนิดหนึ่งก่อนนะครับ คือเมื่อ คลิปที่แล้วเราพยากรณ์ไปแล้วนิดหน่อย เราไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ว่าอันนี้จะพยากรณ์นิดหน่อยก็พอเนาะว่าดาวราหูเมื่อมาเป็นเกษตรนะครับ ได้รับผลที่ดีเต็มที่คือความคิดความ ความพุ่ง พุ่งเป้ามุ่งทะยานไปสู่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแบบจุดมุ่งหมายในความ เขาเรียกว่าตามแรงปรารถนาแล้วกันอ่ะเรียกอย่างนี้หมายความว่า พุ่งเป้ามุ่งเป้าไปสู่จุดหมายด้วยความปรารถนาของตนนั่นแหละก็หมายความว่าตั้งเป้าไว้แล้วไปให้ถึงพูดได้ว่าคล้ายๆกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับทำนองนั้นนะครับราหูกุมรักจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงของความคิดความเสถียรในเรื่องของการพร้อมนั่นแหละตัวฉันที่จะไปสู่อนาคตไปสู่สิ่งที่เราคาดหวังหรือปรารถนาเอาไว้นั่นแหละเองนะครับราหูคือความมุ่งมั่นข้อดีคือความมุ่งมั่นข้อเสียคือการจมปลักการจมปลักหมายถึงอยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลงฉันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละฉันพอใจกับสิ่งนี้นะครับเนี่ยคือเขาเรียกความเรียกว่าความจมปลักนะครับอย่างเช่น เอ่อ แฟนนอกใจแฟนนู่นนี่นั่นก็ยังทนอยู่เพราะว่ารักบางคนก็บอกว่าโดนทุบตียังไงก็ไม่ยอมเลิกก็เพราะว่ารักเขาไม่ยอมไม่ยอมเลิกลาอันนี้เขาเรียกว่าการจมปลักเพราะในสิ่งที่ตัวเองเป็นมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยแต่เข้าใจอยู่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสายใยเล็กๆบางๆเนี่ยคอยเชื่อมอยู่ที่ทำให้ยังสามารถตัด ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดก็เลยทำให้ต้องทนต้องยอมไปก่อน ดาวราหูมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงความที่แบบสุดโต่งอะครับไม่มีตรงกลางดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวราหูมาทับก็จะมีความกล้าความเสี่ยงความ เอ่อใจกล้าใจ นักเลงดาวราหูเป็นดาวนักเลงเพราะมาเป็นเกษตรเนี่ยคนกุมเนี่ยเหมือนกับนักเลงเลยครับคือนิสัยจะเหมือนนักเลงขึ้นมาเลยนักเลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำผิดอย่างเดียวนะครับนักเลงหมายถึงกล้าได้กล้าเสียนะครับฉันพร้อมที่จะลุยทุกสิ่งทุกอย่างฉันพร้อมที่จะเสียทุกสิ่งทุกอย่างหรือฉันพร้อมที่จะได้มันมาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตามอะไรทำนองนี้ก็คือทำผิดศีลธรรมใดๆก็ได้เนี่ยก็ต้องระวังเนาะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดาวราหูอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยยังมีอะไรให้พูดอีกตั้งปีครึ่งเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยอีกตั้งสิบสองบวกอีกครึ่งก็เป็น หก เจ็ด แปดเนาะก็คือพูดกันว่าอีก หนึ่งปีแปดเดือนเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยก็เยอะแยะมากมายอ่ะไม่ใช่ขอโทษแปด เอ่อ สิบแปดเดือนนะครับมีเวลาพูดอีกถมไปนะครับค่อยไปว่ากันอีกทีเนาะจบแค่นี้ก่อนทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว พุธดวงแรกที่จะย้ายใน คลิปนี้นะดวงแรกในคลิปนี้ในเดือนพฤษภาคมเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดเสิร์ชเรามาทำความเข้าใจกับไทม์ไลน์ของดาวพุธในปีนี้กันก่อนเพราะว่า ปีนี้เริ่มต้นมกราถึงเมษาเองเนาะยังไม่เยอะมากก็สี่เดือนเองดังนั้นดาวพุธดูไทม์ไลน์ของแกนิดหนึ่งดาวพุธแกชอบเดินแบบสเปะสปะนะครับเพราะว่าเดินไวเกินไป ดาวพุธเนี่ยเปิดฉากมาที่เดือนมกราคมอยู่ที่ราศีกุมโคจรเข้าสู่ราศีมีนถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนแล้วก็คลิปที่แล้วคือคลิปที่หนึ่งในเดือนพฤษภาคมเข้าสู่ราศีเมษแล้วเดือนนี้อ่าคลิปนี้เดือนนี้อีกก็ อี พี ที่สองเข้าสู่ราศีพฤษภสิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภอีกแล้วนะครับก็มาอยู่ที่ราศีพันธุหรือราศีพฤษภนั่นเองซึ่งดาวพุธเนี่ยครับไปโคจรเกาะกลุ่มกับดาวอาทิตย์กับดาวมฤตยูในปัจจุบันนี้ด้วย ทีนี้เรามาทำความเข้าใจนิดนึงว่าดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาพอเสิร์ชเนี่ยจะหมายถึงการไม่โฟกัสหมายถึงทำอะไรด้วยความที่แบบอาจจะโฟกัสอย่างอื่นแต่ไม่โฟกัสในการ กระทำ ตั้งเป้าไว้แต่ก็มองแต่เป้าไม่ได้มองระหว่างทางมันจะตกหลุมตกบ่อใดๆไม่รู้ไม่สนใจเดินไปอย่างเดียวเหมือนราหูเนี่ยที่ไปแบบคำทางไปมั่วเลยคือราหูมันเป็นความไม่ชัดเจนดังนั้นคุณกำลังคำทาง เข้าใจป่ะครับคลำทางไปเหมือนกับคุณกำลังติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่รกมากมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดอยู่ในห้องโต๊ะเก้าอี้อะไรไม่รู้แล้วมืดอะครับคุณก็คลำทางไปทั่วเลยแต่คุณแค่บอกว่าฉันจะออกจากประตูนี้ให้ได้ก็แค่นั้นเองคุณมีเป้าหมายอย่างเดียวคือคือคุณไม่สนใจคุณก็เดินสเปะสปะแต่คุณไม่ได้แบบว่าอ๋อตรงนี้ฉันเคยเดินมาแล้วนะมันเป็นตรงนี้คือคือฉุกคิดนิดนึงว่าเคยเดินทางนี้แล้วนะมันมันเป็นทางตันมันไปไม่ได้ก็ต้องไปอีกทางหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยแต่เราก็ยังคำไปมั่วเลยไม่รู้เรื่องเหมือนกับเหมือนกับทำอะไรไม่ได้ไม่ได้วางแผนนะครับสุดท้ายมันก็เหมือนกันคำทางนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเหมือนตาบอดคำทางมันมองไม่เห็นทางออกเข้าใจป่ะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังพายเรือในวนในอ่างก็ได้นะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันดาวพุธเนี่ยพอมัน มันมืดแปดด้านแล้วมันก็หาทางออกไม่เจออย่างเงี้ยครับนั่นเนี่ยก็หมายความว่าหลงลืมต้องกลับไปแก้ไขอีกรอบหนึ่งวิธีการแก้คือต้องกลับไปแก้อีกรอบหนึ่งวิธีการแก้อีกทีหนึ่งก็คืออย่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกก็หมายถึงวางแผนล่วงหน้าซะก็จบเนาะดังนั้นดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนพันธุจะมีการเซ็นสัญญาเรื่องของอสังหาครับอาทิตย์เจอกับพุธเนี่ยก็หมายถึงดาวคู่อสังหาปัตตนิอาทิตย์มาจากปัตตนิคือคู่เซ็นสัญญานะครับอ่าเห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะครับทีนี้มันดีมีมฤตยูอยู่ด้วยอันเนี้ย ตัวแปรสำคัญที่เข้ามาร่วมด้วยโดย คือต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีดาวมฤตยูดาวเกต แล้วก็ดาวราหูมีสามดวงเนี่ยครับจำไว้เลยว่าดาวสามดวงเนี้ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หมายถึงเป็นธาตุลมอะครับเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ลมเพก็ลมพัดมานี่แล้วเดี๋ยวมันก็ไปที่อื่นมองจับตัวก็ไม่ได้มองก็ไม่เห็นจับตัวก็ไม่ได้อะทำนองนั้นเหมือนราหูเนี่ยที่เงาเงาตะคุ่มตะคุ่มเอ๊ะตัวอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับเดาได้แต่เดาเอานั่นอันนี้ก็เหมือนกันก็ได้แต่แบบ อืมคาดการแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่เห็นตัวเขาแล้วจับตัวก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอ่ะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน ดาวสามดวงนี้จะเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแต่ดาวเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดคือดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งเจ้าแห่งธาตุลมลองมาก็เป็นดาวเกตแล้วลองมาก็คือราหูราหูคือการเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไป แต่ดาวเกตเนี่ยพลิกล็อกก็คือปุ๊บปั๊บเลยมฤตยูก็คือพลิกผันเหมือนกันก็คือปุ๊บปั๊บเลยทันทีดังนั้นไอ้ดาวสองดวงนี้แปลว่าดาวกระทันหันส่วนดาวราหูคือค่อยๆเปลี่ยนแปลงครับเช่นเราจะลดน้ำหนักอย่างเวลาทับตัวดาวราหูมาทับตัวเนี่ยคนอ้วนจะผอมคนผอมจะอ้วนนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงตัวตนเพราะว่าตานุคือตัวฉันก็แปลว่าจะเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราเนี่ยเต็มตัวนะครับใครชอบกินหวานหรือกินหวานมากกว่าปกติในช่วงนี้ในราหูทับเนี่ยจะอ้วนขึ้นส่วนคนที่ออกกำลังกายด้วยความขมักเขม้นแบบฉันจะผอมให้ได้คุณจะลดได้ครับแล้วคุณก็จะผอมสลิมมาเลยนะครับอันเนี้ยดาวราหูช่วยตรงนี้เลยก็คือการเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าคนอ้วนไปผอมผอมไปอ้วนไม่ใช่ว่าไปดูดไขมันออกทีเดียวได้หมดเลยไม่ใช่เนาะแล้วก็อย่าไปทำด้วยนะครับมันอันตรายดังนั้นเนี่ยค่อยๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆดีกว่าด้วยความสม่ำเสมอนะครับถ้าอยากได้ของ ดีๆจริงๆเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปเปลี่ยนที่นิสัยดีกว่าอย่าไปการดงดึงไขมันอะไรเลยมันอันตรายอีกอย่างหนึ่งคือ พอลดได้ปุ๊บอ่ะสมมติไม่เป็นไรลดได้ปุ๊บเดี๋ยวคุณก็ทำนิสัยเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ย เราเราห้ามเปลี่ยนแปลงที่จิตใจดีกว่าเพราะราหูคือความลุ่มหลงถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงจิตใจยังไงคุณก็เป็นอีกยังไงก็โยโย่เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยเราทำเปลี่ยนแปลงด้วยตัวตนของเราด้วยความแบบ เอ่อวินัยดีกว่าทำนองนี้แล้วมันจะติดเป็นนิสัยแล้วเราก็จะได้ไม่ไม่ทำอีกอะไรแบบนี้เนาะอ่ะ ก็ก็ระมัดระวังคือดาวดาวราหูกุมรักมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมันเป็นเกษตรเนี่ยได้ทั้งข้อเสียด้วยนะอย่าคิดว่ามีแต่ข้อดีนะคนอื่นก็อาจจะทายแต่ดีอย่างเดียวไม่มีเสียตามจริงมีนะครับเยอะด้วยถ้าเข้าผิดทางก็ วินาศสันตโลไปเลยครับนี่วินาศสันตโลไปเลยแต่ถ้าเข้าถูกทางเนี้ยเจริญงอกงามไปเลยครับโอเคต่อไป ดาวพุธก็เจอมฤตยูคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหมายความว่าก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกว่าเราจะได้ขายหรือจะซื้อจริงๆหมายความว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้บางอย่างที่มาเปลี่ยนแปลงกระทันหันได้ทั้งดีทั้งร้ายแต่ว่าเอาเป็นว่าปัจจัยที่การกระทำของคุณเนี่ยเป็นตัวชี้วัดว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือเปลี่ยนไปในทางที่ร้ายอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในการพยากรณ์แต่มันอยู่ในที่การกระทำของตัวคุณเองนะครับแต่มฤตยูบอกได้แค่ว่าจะมีการพลิกผันไม่แน่นอนหรอกนะจ๊ะที่เราจะได้เซ็นอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เซ็นก็ได้อาจจะมีเหตุบางอย่างให้เราไม่ได้เซ็นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ดาวรายเดือนมากระทบด้วยเพิ่มเติมยังไงก็ว่ากันไปเนาะทีนี้หมายถึงพื้นดวงชะตามาเพิ่มด้วยทีนี้เรามาดูตัวที่สองก็คือดาวเสาร์อันนี้จะอธิบายนิดหน่อยก็พอเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเต็มให้ในหลังจากสิบสองราศีเนาะดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดดาวเสาร์ออกจากเรือนกุมลักษ์เนี่ยตนุเนี่ยซึ่งเป็นเรือนวินาศเนาะได้ องค์เกณฑ์เนี่ยออกไปเรือนการเงินกระดุมพระแล้วไม่ได้รับองค์เกณฑ์ใดๆนะครับทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงินผมต้องบอกไว้ว่ามันมีแต่ข้อเสียไม่มีข้อดีเลยครับคือถามว่าข้อดีมีไหม มีอยู่นิดหน่อยแต่ แต่มันไม่คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันดีเพียงเล็กน้อยจริงๆนะครับเอาเอาข้อดีก่อนแล้วกันจะได้ใจชื้นไอ้เสาอยู่เรือนการเงินเนี่ยบางคนบอกเอาเสามาทับหลักความโทษทุกข์มาทับหลักมันจะเอ้ยขอโทษครับมาโทษมา ความโทษทุกข์มาทับการเงินเนี่ยมันจะมีดีได้ยังไง วิธีการมองของดาวเสาร์ที่ดีมีอยู่เพียงน้อยนิดที่ผมสามารถมองเห็นได้ก็คือดาวเสาร์หมายถึงความมั่นคงดาวเสาร์หมายถึงความอดทน ดาวเสาร์หมายถึงความ มัธยัสถ์ อ่าดังนั้นขยันอดทนอดกลั้นอดออมนะครับจำไว้เลยว่าพอดาวเสาร์อยู่เดือนการเงินสองปีครึ่ง ให้คุณอดทนอดกลั้นอดออมวิธีการแก้นะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้ดาวเสาร์อยู่เดือนการเงินมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีอันนี้ผมจะเฉลยหมดแล้วไหมเนี่ยแล้วคนจะมาดูกันไหมเนี่ยในคลิปหน้าเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้แล้วกันเนาะพยายามจะหารายละเอียดเพิ่มเติมให้เอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ย ให้เราอ่าผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าช่วงแรกเนี่ยเอ่อดาวเสาร์เข้าไปเนี่ยยังองศาอ่อนมันยังไม่ไม่ทำลายเอ่อภพเรือนกดุมภะซะทีเดียวแต่มันจะค่อยๆทวีคูณเหมือนราหูเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ราหูมันมันตรงข้ามราหูหมายถึงพอเข้าราศีกุมปุ๊บสามสิบองศาก่อนแล้วไล่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเออไม่ใช่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้าลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับหมายความว่าราหูจะพังก่อน คำว่าพังหมายความว่าพอมันออกจากเรือนการเงินมาทับตัวเนี่ยก็หมายถึงว่าความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยมาเต็มเลยนะเออมาเต็มก่อนเลยแล้วค่อยๆเรียนรู้มันไปว่าอ๋อฉันทำผิดทางนะฉันมาผิดทางนะทำนองเนี้ยครับดังนั้นเนี่ยทำผิดทางมองผิดทางทำผิดทางก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราทำไปมันผิด เราค่อยมาเรียนรู้ทีหลังเพราะราหูคุณหลงแล้วยิ่งองศาแก่ก็แปลว่าหลงก่อนเลยครับอันดับแรกแล้วค่อยเข้าใจทีหลังว่าอ๋อมันไม่ใช่ราหูจะสอนเราเองว่ามันไม่ใช่ฉันมาผิดทางอะไรทำนองนี้อันนี้อธิบายไปเยอะมากแล้วราหูเนี่ยต่อไปดาวเสาร์เนี่ยค่อยๆเข้าไปเล็กๆทีละเล็กทีละน้อยสร้างแรงกดดันเรื่องการเงินค่อยๆกดดันเรื่องการเงินทำนองนี้อันเนี้ยต้องเข้าใจว่าดาวมันเข้ามาคนละแบบดังนั้นจึงได้ผลคนละอย่างต่อไม่หมายถึงว่าคนละดาวนี่มันก็เป็นความหมายคนละแบบอยู่แล้วใช่แต่หมายความว่าการเข้าของดวงดาวเนี่ยเข้าคนละด้านกัน ดาวทุกดวงยกเว้นเกตกับราหูจะเข้าทาง ขวาไปซ้ายนะครับแต่ราหูกับเกตจากซ้ายไปขวาเรียกว่าเวียนทักษิณาวัตรนะครับคือเวียนขวาเนี่ยไอ้เกตกับราหูเรียกเวียนขวาแต่ดาวทุกดวงเวียนซ้ายเขาบอกว่าอะไรที่เวียนซ้ายโบราณเขาบอกว่าอะไรเวียนซ้ายจะอัปมงคล อะไรที่เวียนขวาจะสุภมงคล แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะราหูเนี่ยเป็นตัวลุ่มหลงสุดยอดเลยที่เวียนขวาซะด้วยแต่ว่าไม่ดีเลยดาวเกตเนี่ยเองก็สร้างความวุ่นวายแต่ก็เวียนขวาเหมือนกันแต่ก็ให้ผลที่ดีเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเรียกว่าปาฏิหาริย์นะครับเออดาวเกตเป็นดาวแห่งปาฏิหาริย์นะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะมาได้ง่ายๆหรือจะได้ผลที่ดีง่ายๆจริงๆคือต้องคำนวณดีๆว่าดาวเกตเนี่ยมาดีจริงๆถึงจะได้เจอปาฏิหาริย์ครับแต่ถ้าเผื่อดาวเกตเขาว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนิทานหลอกเด็กนะครับในโหราศาสตร์มันก็สามารถชี้แจงได้เพราะดาวเกตเนี่ยคืออุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าโดย อืม โดยไม่ใช่วัฏฏะของมันหรือวนลูปของมันนะครับอยู่ๆมันก็จะเกิดมันก็จะเกิดเพราะเกตของสา เกตสากลจะเดินไปตามวัฏจักรของราหูที่ตรงข้ามเรียกว่าโหนดเหนือโหนดใต้ถูกไหมครับแต่ดาวเกตไม่ใช่ดาวเกตของสุริยาตเนี่ยเกตสุริยาตเนี่ยเขา เขามีอิสระของตัวเองเขาจะไปไหนตรงไหนก็ได้เขาก็โคจรไปทีละสองเดือนครึ่งไปเรื่อยๆซึ่งมันต่างจากราหูปกติดังนั้นดาวเกตตรงนี้คนไทยเนี่ยฉลาดเจอเนี่ยไม่ได้หมายถึงดาวเกตที่แปลว่าคราด จำไว้นะครับดาวเกตนี้ไม่ได้แปลว่าคลาดแต่ดาวเกตตัวดาวเกตตัวนี้คือถ้าดาวเกตเฉยๆนะมันแปลว่าคลาดแต่ถ้าดาวเกตสุริยาตที่สองเดือนย้ายราศีครั้งหนึ่งเนี่ยและไม่ได้อยู่ตรงข้ามราหูเสมอเนี่ยดูดูก็รู้เนี่ยมันหมายถึงเกตสุริยาตเกตสุริยาตเนี่ยหมายความว่าเป็นอุบัติการณ์บนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเช่นฝนดาวตกหมายถึงว่าอยู่ๆก็มีดาวพุ่งมาจากกาแล็กซี่อื่นเข้ามาในระบบสุริยจักรวาลเราอะเข้าใจปะครับเข้ามาในกาแล็กซี่ของเราทำให้ เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้เช่นเคยได้ยินคำว่าฝนตกเจมินายไหมครับกลุ่มดาวเจมินายที่อยู่ในราศีมิถุนเนี่ยจะมีทุกปีเลยอ่าผมได้ยินอ่าข่าวเขาพูดประจำเลยแต่ก่อนก็ไม่รู้จักหรอกเพราะเขาก็ไม่ประกาศกันอยู่หลังๆมานี่ประกาศทุกปีเลยว่ามีกลุ่มดาวเจมินายมาอะไรเงี้ยครับในช่วงหน้าร้อนนี่แหละเออดังนั้นเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับประมาณว่า เอ่อหน้าร้อนเข้าสู่หน้าร้อนมันจะมองเห็นปรากฏการณ์ ฝนดาวตกเจมินายนะครับก็ก็ดูได้ประจำเนาะประมาณนี้ก็เนี่ยแหละก็คือฝนดาวตกเนาะหรืออุกกาบาตอะไรก็ได้ที่พุ่งชนโลกเนาะ นี่แหละคืออุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันโดย